ขายไอศครีมบุฟเฟ่ต์เครื่องเราเยอะมี ยี่สิบ กว่าอย่าง ทานเลย สามสิบ ใส่กล่องคือแยกกลับบ้าน สี่สิบจ้ะ เอาแค่ไหนก็ได้เต็มถ้วยได้เลยค่ะ หยิบได้หมด ยกเว้นดอกไม้อย่างเดียวไม่ได้ <laughs>
ลูกค้าเคยตักเยอะสุดนี้ประมาณไหนคะแม่
พูนค่ะ เอามือป้องไว้เลย
ฮะ
มือป้องไว้อย่างนี้ ทานได้เอาไปเลย เราต้องใจกว้างนะคะ ขายของใจไม่กว้างขายไม่ได้ แม่ชื่อนิดนะคะ เป็นเจ้าของร้านศิริชัยไอศครีมจ้า
ค่ะ ค่ะแม่
มีบุฟเฟ่เครื่องอย่างเดียวค่ะ ไอติมก็แล้วแต่ลูกค้าขอก็เราจะแถมให้ มีรสกะทิมะพร้าวอ่อนอย่างเดียว เพราะลูกค้าจะชอบรสนี้มากกว่าค่ะ แล้วสั่งไปงานถึงมีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ ถูกที่สุดก็คือกล้วย
ถูก
สิบ บาท ไอติมเปล่า ยี่สิบ บาท ใส่ถ้วยคือ สามสิบ ใส่กล่องคือแยกกลับบ้านคือสี่สิบจ้ะ
ค่ะ
เครื่องเราเยอะก็มี ยี่สิบ กว่าอย่าง จะบอกลูกค้าเน้นเผือกเน้นข้าวเหนียวถึงจะอร่อย แล้วแต่เราชอบ เอาแค่ไหนก็ได้ เต็มถ้วยได้เลยค่ะ หยิบได้หมด ขนมปังของแม่ก็หยิบได้ กล้วยก็หยิบได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ ยกเว้นดอกไม้อย่างเดียวไม่ได้ นอกนั้นได้หมด <laughs>
ลูกค้าเคยตักเยอะสุดประมาณไหนคะแม่
พูนค่ะ เอามือป้องไว้เลย
ฮะ
มือป้องไว้อย่างนี้ ทานได้เอาไปเลย เราต้องใจกว้างนะคะ ขายของ ใจไม่กว้างขายไม่ได้ เราต้องใจถึงค่ะ พวกนี้กล้าได้กล้าเสียลูก เราก็ยิ้มสู้ เราไม่โลภมากนะคะ
ค่ะ
พอกินพอใช้ก็พอแล้วลูก
ค่ะ
โอ้ยสมัยก่อนขายอาหารบุฟเฟ่ขาหมูบุฟเฟ่แกงบุฟเฟ่มันก็ขาดทุนเยอะ เราก็ไม่ไหว ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นของเย็นบ้าง แล้วก็เปิดเป็นไอติมบุฟเฟ่ดีกว่า จะได้ลูกค้าเยอะ คิดค้นเองค่ะ ให้คนโน้นชิมคนนี้ชิม เขาก็ว่าโอเคก็เลยเอาสูตรนั้นมาขายได้เลย เปิดที่แรกก็ลูกค้าถูกใจ
ค่ะ
เครื่องเราเยอะไงคะ พอทำเองไม่ต้องไปซื้อตลาดมันก็จะดีกว่า
แล้ว
โอ้ยลำบากตั้งแต่เล็กๆแล้วลูก <laughs> เราไม่เคยสบาย <laughs> ทำได้เราต้องทำค่ะ
ค่ะ
ไม่ทำใครจะหาให้เลี้ยงเราแล้วลูก เราก็ต้องหาเลี้ยงตัวเอง สามารถอยู่ได้เพราะอาชีพนี้แหละค่ะ ใจมันชอบแบบนี้แหละค่ะ เพราะเราทำไปแล้วเราก็สบายใจ เพราะลูกค้าทานได้เราก็อยู่ได้ลูก เดี๋ยวนี้มีสองคันค่ะ แฟนก็ออกไปคันหนึ่ง วันจันทร์ไปขายบางใหญ่ วันอังคารไปขายไทรน้อย ถ้าวันพุธเขาจะไปขายสนามบินน้ำพระรามห้าอย่างเงี้ย แล้วแต่บางวันค่ะ
คิดว่าลูกค้าถูกใจอะไรระหว่างคุณแม่กับไอติมคะ
ถูกใจสองอย่างค่ะ <laughs>
เออ
ขอเชิญชวนลูกค้าทุกคนนะคะ มาทานศิริชัยไอศครีมจ้า เปิดเก้าโมงครึ่งเลิกสามโมงเย็นค่ะ ถ้าจะออกงานก็โทรมาถามได้ค่ะ อร่อยอร่อยจ้า ขอบคุณค่ะ <laughs>